เกิดเป็นคนต้องสู้ บู้ไปตามธรรมชาติ แม่นสิลำบากฮ้ายให้ทนสู้ต่อไป ทุกข์ยากฮ้ายให้ได้อยู่นำกัน กอยมันมีจั่งค่อยหามาเลี้ยงก็ได้ดอกนา ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งผญาบทนี้มันเป็นผญาสองตอนนะครับ ตอนแรกหมายความว่าเกิดเป็นคนเกิดมาต้องสู้ต้องอดทนต้องลำบาก เพื่อจะได้ให้ตัวเองนั้นไปอยู่จุดที่ดีที่สุด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ยอมลำบากก่อน แล้วค่อยจะได้ดี มันก็จริงนะครับ ถ้าคนเราเนี่ยมันเสพสุขก่อนทุกข์เนี่ย มันมักจะล้มเหลว พอมีความทุกข์จริงๆมันก็รับไม่ได้ เนื่องจากเราเสพแต่ความสุข เราไม่เคยเสพความทุกข์ แต่ถ้าเราเสพความทุกข์ก่อนสุขเนี่ย มันจะอยู่ได้นาน ถึงแม้จะผิดพลาดก็ไม่เป็นไร เพราะเราเคยทุกข์มาแล้ว มีประสบการณ์มาแล้ว คำว่าเสพทุกข์หมายความว่า ยอมอดทน ทำการทำงานทุกข์ยากทุกลำบากเพื่อจะให้ได้มาซึ่งความสุข ถ้าเสพสุขก่อน มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นหาเช้ากินค่ำ ไม่ได้คิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเมื่อแก่ชราแรงกายไม่มี นั่นจะลำบาก ซึ่งผิดกับคนที่เขาเสพทุกข์ก่อน เขาเตรียมตัวเตรียมใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นทำอะไรให้ มันมีพื้นฐานมีสิ่งที่จะรองรับเมื่อตัวเองแก่ไปแล้ว มันก็จะมีความลำบากไม่เหมือนกัน ส่วนตอนที่สองเขาหมายความว่าแม้จะทุกข์ยากลำบากอย่างไร ก็ขอให้อยู่ด้วยกัน รักกัน อยู่ด้วยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ก็เป็นบทผญาที่สนับสนุนผญาบทแรก พูดง่ายๆว่าแม้จะทุกข์จะสุข หรือจะเป็นอะไรก็ตามเราก็จะสู้ฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะกินกลอยตางข้าวกินเกลือตางกับ เราก็จะสู้ไปด้วยกัน ซึ่งเป็นผญาที่ชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์ ความสุขความทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างไร เราจะทำอะไรก่อน เราจะเสพสุขก่อนเสพทุกข์หรือเสพทุกข์ก่อนเสพสุขก่อน ตรงนั้นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญพอที่จะให้เราเป็นแนวทางเป็นคติเตือนใจเรา ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม